สวัสดีค่ะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เกมของคุณครูในวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสนะคะ ประสาทสัมผัสของเรามีทั้งหมด ห้า ประสาทสัมผัสนะคะ หนึ่ง ตา สอง จมูก สาม ลิ้น สี่ ผิวสัมผัส และสุดท้ายคืออะไรคะ หูนะคะ ตาไว้ดู หูไว้ฟัง จมูกเอาไว้ดมกลิ่นนะคะ ลิ้นเอาไว้รับรส แล้วก็มือผิวหนังนะคะ เอาไว้สัมผัสความร้อนความเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะ เกมที่คุณครูจะให้เด็กๆเล่นก็คือการทายนะคะ ทายว่าสิ่งของต่อไปนี้นะคะ เอ่อคืออะไรบ้าง แต่คุณครูจะให้เด็กๆดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณครูแมวเป็นคนสัมผัส นะ แล้วก็บอกว่าผิวสัมผัสของสิ่งของสิ่งนี้ นะคะ มันคืออะไรนะคะ คุณครูจะให้ดูก่อน นี่อะไรคะ อันนี้เรียกว่าสกอตไบรท์นะคะ เก่าไปหน่อยเพราะว่าใช้แล้ว <laughs> แต่ครูล้างแล้วนะคะ อันนี้ ดินสอ แปรงสีฟัน หลอดกาวนะคะ ช้อน ลูก เทนนิสนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ครูแมวจับ แล้วครูแมวจับแล้วก็คุณครูครูแมวก็บอกว่าเวลาจับเนี่ยรู้สึกยังไง แล้วให้เด็กๆถ่ายนะคะ ว่าเป็นอะไร อ่ะครูแมวจับ
สิ่งแรกเลยนะคะ
อ่ะ
คุณแมวจับแล้วนุ่มๆนุ่มมากเลย
อ่านุ่มๆ จับแล้วนุ่มๆเด็กๆลองคิดสิคะว่าเป็นอะไรมันนุ่มๆ เฉลยค่ะครูแมว
ต่อไปค่ะ
สกอตไบรท์นะคะอ่า ก็คือฝั่งนี้มันเป็น
เป็นฟองน้
ฟองน้ำนะคะ มันก็เลยนิ่มนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าวแมว
ำเป็นแข็งแข็ง
แข็งๆแล้วก็
เป็นพลาสติกมีขน
อ่า มีขนด้วยนะคะ แข็งๆมีขนแล้วก็ เป็นแท่งยาวๆป่ะ
เป็นแท่งยาวๆค่ะ
อะไรคะเด็กๆ มีขนเป็นแท่งยาวๆ แข็งๆหน่อย
แข็งแข็ง
น่าจะเป็นพลาสติกแข็งๆอ่ะเฉลยค่ะ
แปรงสีฟันค่ะ
แปรงสีฟันนะคะทายถูกไหมคะเด็กๆทายถูกไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูจะมาจับมั่ง อันนี้เป็น คุณแมวทายนะ
ค่ะ
เอ่อขนจะเป็นขนขนเป็นขนขน
เป็นขนขนค่ะ
แล้วเวลาจับบีบจะเป็นแบบนิ่ม
มีนิ่มด้วย
บีบ นิ่มด้วยแล้วก็เป็นกลม
ลูกทรงกลม
ๆอะไรคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกลูกลูกเทนนิส
อ่าถูกต้องค่ะเป็นลูกเทนนิสนะคะ ผิวสัมผัสจะเป็นขนขนเห็นไหมคะ
ผิวสัมผัส
ต่อไป อันนี้จะเป็น โลหะ
อืม
อ่าเป็นโลหะแข็งแข็ง
อะไรเอ่ย โลหะ
โลหะแข็งแข็งมีลักษณะเป็นหลุมหลุม
เป็นหลุม
หลุมหลุมแล้วก็เป็น ยาวๆมีที่จับ
ๆยาวๆด้วยอ้าวมีที่จับ
เออโค้งๆเออ
มีโค้งๆเป็นหลุมเป็นโลหะ
อ่า อ่า อ่า
ยาวๆช้อนกินข้าวปะคะ
ใช่เอาทายเลย <laughs> ถูกต้องค่ะ ทำจากโลหะนะคะ อ่าต่อไป อีกอันหนึ่งอีกสองอัน อันนี้อันนี้ อันนี้ก็แข็งเหมือนกันเป็นยาวๆแล้วก็มี มีนิ่มๆด้วยนิดนึงมีนิ่มๆนิดนึง
โอ้ย เด็กๆช่วยหน่อยนะคะ
ก็ไม่นิ่มมากอ่ะ เป็นยางๆอ่ะ
มืออะไรเอ่ย ปิ้วอะไรอ่ะดินสอเหรอคะ
มีเสียงประกอบด้วยดินสอนะคะ เสียงประกอบ เอาเอาเฉลยนะ อันสุดท้ายค่ะอะไรคะ
ไม่ได้ถ่ายและ
อ่าไม่ได้ถ่ายแล้วอันนี้คือ หลอดกาวนะคะมันจะเหนียวเหนียวนะคะเทออกมาก็จะเหนียวเหนียวหนึบเลยอ้าวอันสุดท้ายอ่ะอันนี้เมื่อกี้คุณครูไม่ได้ให้เด็กดูนะคะแต่ให้เด็กๆลองถ่ายดูค่ะ อ่ามันเป็นลักษณะลูกกลมๆอ่าเป็นกลมๆแล้วก็เด้งดึงเด้งดึง
อ่า
เอาไปเล่นเป็นเป็นกีฬา
เป็นกีฬา
เออเด้งดึงเด้งดึง
มีมันมีลูกอะไรบ้างลูกกลมๆมีลูกบอล
เออแต่มันอันนี้มันเด้งนะเด้งอ่ะเวลาเราแล้ว
ลูก ลูกบาสเกตบอล
อืม
ลูกเทนนิสเอาเอามันมี
ลูกอะไรเป็นสีส้ม
มีหลายลูกสีส้ม
อืมสีส้ม
ติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยกันเลยค่ะ
ใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดเลยนะเนี่ยใช้ตาทั้งมือเลย
อุ้ยช่วยกันเลยค่ะ
แล้วก็จะหยาบๆด้วยนะมันเป็น
เฮ้ยลูกอะไรคะเด็ก
ไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นตะปุ่มตะป่ำอ่ะ
ๆผิวของ
เออผิวตะปุ่มตะป่ำอ่ะ
ผิวของลูกนี้เป็นตะปุ่มตะป่ำเอาเด็กๆช่วยกันถ้าลูกเทนนิสมันจะมามันจะมีขนใช่ไหมคะ
เออจะสักๆเออนิ่มๆนะ
แล้วถ้าลูกวอลเลย์บอลมันก็จะลื่นๆลูกบอลก็ลื่นแล้วลูกอะไรนะที่มันผิวขรุขระอีกลูกเดียว
ลูกบอลก็จะลื่นๆเออ
เฉลยได้ไหมคะ
อาเฉลยเลยแล้วกัน
อ่าลูกบาสเกตบอล
ลูกบาสเกตบอลนะคะเวลาเราเล่นจะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงแบบนี้นะคะอ่านี้เด็กๆลองไปดูนะคะว่าที่บ้านลองไปจับดูนะคะไปสัมผัสดูว่าวัสดุที่บ้านของเรานั้นนะคะมันทำมาจากอะไรบางอย่างอาจจะเป็นสำลีใช่ไหมคะนิ่มๆเหมือนสำลีบางอย่างก็แข็งบางอย่างก็นิ่มนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการใช้ประสาทสัมผัสในการสัมผัสวัสดุหรืออุปกรณ์ต่างๆนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปนะคะว่าเราจะทำอะไรค่ะไปดูกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะ
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆนะคะเราก็จะนำอุปกรณ์ที่เราเล่นเมื่อกี้ค่ะลูกนะคะแปรงสีฟันนะคะเราจะนำมาเล่นเล่นอะไรเล่นสีค่ะ
อืม
อันดับแรกเลยนะคะเด็กๆก็ให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่นะคะให้ตัด กระดาษให้เป็นรูปภาพแบบนี้ค่ะให้ตรงกลางโบ๋ๆเงี้ยนะคะเด็กๆเด็กๆจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ใครอยากได้ยีราฟใครอยากได้รูปหัวใจใครอยากได้รูปต้นไม้ก็ให้ตัดเป็น นะคะตรงกลางให้เป็นช่องแบบนี้นะคะเราจะเอามาทำอะไรนะคะเราจะมาทำสีกันค่ะเด็กๆเตรียมสมุดวาดภาพมานะคะอ่ะมาค่ะมาทำกันนะคะวาง นะคะทาบลงไปแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะตรงนี้คุณครูจะเปลี่ยนจะจะไม่ให้เป็นสีเดียวกันนะคะคุณครูก็ปิดไว้ก่อน อ่าอันดับแรกนะคะก็นำสี ไป นะคะแล้วก็ ใช้นิ้วค่ะเด็กๆดีด อย่างเงี้ยค่ะขูดอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆนะคะห่างๆหน่อยอย่าไปใกล้ อืม เวลาที่เด็กๆทำนะคะให้เด็กๆใส่เสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะไม่งั้นเสื้อผ้าเราจะเปื้อนนะลูกเวลาเราดีดนะคะสีมันจะกระจายใช่ไหมคะ เนี่ย ใกล้ๆวางวางใกล้ๆก็ได้ค่ะใกล้ๆรูปภาพ ไม่งั้นมันกระจายไปทั่วเลอะเทอะ วางใกล้ๆกับภาพ ทำเยอะๆเลย ต่อไปก็จะเป็นต้น พอเป็นลำต้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีนะคะ ล้างก่อนนะลูก เวลาเราจะเปลี่ยนเราล้างก่อน ล้างแปรงสีฟันก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น สีดำ ครูก็จะเปลี่ยนสี อุ้ย ลืมปิด มา ทีนี้เรามา เรามาดึงกระดาษออกนะคะ ว่าจะเป็นรูปแบบไหน เป็นไงคะ สวยไหมคะ
สวยเลย
ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ เขียนลงไปนะคะ ประกอบ <laughs> อ่า ต้นไม้ของฉันเนี่ย เขียนประโยคลงไป ของฉัน สวยมาก อ่า ถ้าเด็กๆเป็นรูปภาพอื่นนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่ออื่นไปตามรูปภาพที่เราทำนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้นะคะ นี่ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ